เคครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็ก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ห้าสิบบาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับห้าสิบบาท แล้วก็ใจใจเกเรเต็มตัวนะครับแปดสิบบาท แล้วก็ไอเต้านะครับร้อยห้าสิบหรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็สามร้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับพันห้านะครับ ก็แค่เราแค่สมัครห้าสิบบาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับกใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลย
คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในแบบ All Star Tower Defense นะครับ ก็อัปเดตมาแล้วนะครับ ใครก็อย่าลืมใส่อะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวมิสซิลีนะครับ มีดยาวมากนะคุณผู้ชม ก็เจ้าตัวมิสซิลีก็อยู่ใน ตู้แซตตอนนี้นะครับ อ่า โอเคคุณผู้ชมก็ถ้าใครชอบใครอยากได้นะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตัวละครนะครับ เป็นยังไงนะ skill เป็นยังไงนะครับ ก็ตัวละครตัวนี้มาแค่สามตัวนะ แต่เดี๋ยวพี่จะรีวิวคลิปละตัวนะครับคุณผู้ชม ไป ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเจ้าตัวละครมิซึรินะเดี๋ยวนะ อ่า เจ้าตัวละครมิซึริในเวลหนึ่งนะครับ ว่าตัวละครเป็นยังไงมันจะเท่ขนาดไหนครับเป็นธาตุพืชนะคุณผู้ชม ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันในโหมด training เลยนะครับ ส่วนทางทีมงูนี่ต้องต้องฟาร์มนะผู้ชมต้องฟาร์มไปโอเคครับคุณผู้ชมไปเลยครับคุณผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่ในโหมด training แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการวางตัวเจ้าตัวละครมิซึรีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต อ่าเพิ่มเลือดบ้านก่อนแล้วกันนะเออก่อนที่มันจะแตกนะครับผู้ชม ก็เดี๋ยวจะวาง buff วางอะไรพร้อมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่าตัวละครมิซึรีนี้จะโหดขนาดไหนนะแล้วว่า น่าน่าสุ่มไหมแต่สำหรับทุกๆคนพี่ว่ามันน่าจะสุ่มน่าน่าน่าจะสุ่มทุกคนนะแล้วก็สามารถตีเลือดไหลเปล่าวันนี้ไม่รู้นะ เออก็เดี๋ยวเราจะวางตัวละครนะครับมิซึรีนะครับ ราคานะครับห้าร้อยนะผู้ชมมาเปิด เปิดเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งนี่เฮ้ยน่ารักโคตรน่ารักเลย ก็เดี๋ยวจะ spawn ออกมาเลยแล้วกันนะครับผู้ชม อ่าตีเป็นคนนี่ตัวคนเล็กๆอยู่นะครับอุ้ยน่ามีแปดพันเลยเหรอ หกวิว่ะ อ๋อก็จะประมาณนี้นะผู้ชมเลือดไม่ไหลนะก็เดี๋ยวเราอัพขั้นแรกนะครับราคาที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับได้ไปเพิ่มมาสองหมื่นเก้า skill เป็นยังไง อ่าโอเคต่อไปครับขั้นสองนะครับ Cat Love White Wish นะครับผู้ชมมาแล้วก็ได้ไปเพิ่มมาห้าหมื่นแปดนะครับแล้วก็ skill เปลี่ยนแล้วก็ ระยะตีหกสิบนะ เป็นรัวๆเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเราอัพขั้นสามนะครับราคาอยู่ที่สองพันสามนะครับ damage เพิ่มมาอีกเก้าหมื่นสอง เฮ้ย อัพเรื่อยๆเลยวะ โอเคครับต่อไปครับขั้นสี่นะครับ damage เพิ่มไปแสนสี่นะครับระยะแปดสิบนะแล้วก็ skill เปลี่ยนนะครับชม เฮ้ย เอาแล้ว โอ้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับต่อไปนะครับขั้นที่ห้านะครับผู้ชม damage เพิ่มสองแสนสี่นะครับเฮ้ย skill มันอัพเปลี่ยนเรื่อยๆเลยเว้ยผู้ชม ตอนนี้ damage ที่เอ่อ สองแสนสี่นะครับต่อไปนะขั้นที่ขั้นที่หกนะครับเอ่อ damage เปลี่ยน skill ก็เปลี่ยนนะครับระยะเพิ่มมาอีกสิบนะ อัพละ อุ้ย skill แม่งเยอะจัดชม อุ้ย skill เยอะจริง skill เยอะจริงแต่ขออัพเพิ่ม เพิ่มเพิ่มบ้านเลือดแป๊บนะครับ skill เยอะอะแบบอัพขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งก็ได้แล้วอะ skill นี้เท่อยู่นะ ก็ไม่ได้อลังการมากแต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่นะครับว่าใช้ได้อยู่แล้วกัน ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเป็นตัวละครเอ่อ มีเจ็ดดงเจ็ดดาวไหมแต่น่าจะยังนะ โอเคเราอัพขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปขั้นที่แปดนะครับ skill skill เพิ่มหรอ skill ใหม่ผู้ชมใช่ป่าวะ อุ้ย เดี๋ยวทำไมมัน อ๋อ ตี เอ ตี เอ อุ้ย ตี เอ ด้วยผู้ชม ต่อไปขั้นที่เก้านะครับ damage เพิ่มมาหกแสนนะผู้ชมแล้วก็ระยะเปลี่ยน skill ก็เปลี่ยนนะ ใช่ไหม โว้ ทำไม skill พูดไปข้างหน้าแต่ตัวงงมาก งงโอเค ต่อไปขั้นท้ายนะครับผู้ชม เฮ้ยมี skill ว่า damage เก้าแสนห้าอุ้ยแรงอยู่นะอ่ะเรามากด skill กันเลยไหม ไป กดแล้ว แล้วไงต่อ อ๋อฮะ damage อ๋อ damage เพิ่มเหรอ เป็นล้านล้านเจ็ดเวลหนึ่งหกดาวฮะทำไมโหดจัง <laughs> ทำไมโหดจัง skill เอ้ย damage เพิ่มปะ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรา buff buff กันสักหน่อยนะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ buff กันนะครับว่า damage เท่าไหร่นะ ปรับ หกล้านเดี๋ยวนะแรงจัง ล้านสอง โอ้ my god ก็ท่านผู้ชมชอบตัวละครนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็คลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง PATTAMAONE นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ